สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้เนี่ยกล้องอาจจะอยู่ไม่นิ่งนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มีวิธีการขั้นตอนอะไรนะครับในการตัดในการชำในการปลูกไม้นะครับเพชรจะพาเพื่อนๆเนี่ยแค่จะพามาอัปเดตนะครับเจ้าต้นฟิโลเดนดรอนนะครับด่างที่คราวก่อนเราได้มาแยกนะครับกิ่งออกไปชำนะครับที่คราวก่อนเนี่ยประมาณ1เดือนให้หลังครับเพื่อนๆอันนี้นะครับ1เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆเนี่ยเพชรได้พาเพื่อนๆมาแยกกิ่งนะครับทั้งกิ่งด่างกิ่งเขียวได้ประมาณ8กิ่งเพื่อนๆที่พาออกไปแยกปลูกแยกชำไว้ในนะครับกระถางเล็กๆทั้ง8กระถางนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับเขาฟื้นตัวแล้วเพื่อนๆนะครับ1เดือนให้หลังเพื่อนๆดูว่าจากที่นะครับแยกออกไปเนี่ย เขาโตเร็วมากเพื่อนๆอันนี้1เดือนเองนะ1เดือนให้หลังนะแล้วเพชรก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากมายนะเพื่อนๆแค่ให้มูลไส้เดือนนะครับประมาณให้ไปสักครั้งหนึ่งได้มั้งครับอันนี้นะครับดูสภาพต้นเขาแบบเป็นทรงพุ่มสวยมากๆเลยนะครับนี่แหละที่เพชรเลยบอกเพื่อนๆไงครับว่าถ้าใครเนี่ยอยากให้ ฟิโลเดนดรอนของเราเนี่ยนะครับแตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากแล้วก็เร่งทำจำนวนนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าอย่าเสียดายนะครับอย่าเสียดายแล้วก็อย่าลังรออยู่นานครับไม่งั้นเนี่ยนะครับจะเสียเวลามากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาเนี่ยแตกกิ่งก้านสาขามากเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะเพื่อนๆใช้วิธีตัดใจครับตัดใจแล้วก็ตัดเลยเหมือนคราวก่อนที่เพชรลงคลิปให้ดูเนาะนะครับนอกจากว่าคราวนั้นเราก็ได้หลายต้นนะเพื่อนๆ 7-8 ต้นเลยนะครับแล้วก็เนี่ยผ่านไป1เดือนนี่หมายความว่าเพื่อนๆดูดิว่าเขาเนี่ยมี กิ่งก้านสาขาเยอะมากนะครับอันนี้นะนี่ไปได้ดู นะครับอันนี้นับไม่ถ้วนเลยเป็น10กิ่งเลยเพื่อนๆนะครับทั้งกิ่งใหญ่กิ่งย่อยนี่ผ่านไปแค่เดือนเดียวเองนะเพื่อนๆนะครับ นี่แหละหมายความว่าถ้าเพื่อนๆตัดใจลงให้ได้นะครับ <laughs> ต้องตัดใจครับเพื่อนๆตัดเลยครับเพื่อนๆตัดใกล้โคนเลยนะครับเนี่ยเขาก็จะแตกกิ่งใหม่มาอีกเยอะแยะมากเลยนะครับนั่นโคตรคุ้มเลยอ่ะเพื่อนๆนะครับใครที่เลี้ยงฟิโลเดนดรอนเนี่ยครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เขาก็จะออกใหม่อีกเยอะแยะมากมายเลยครับก็ให้เพื่อนๆสามารถตัดได้อีกนะอันนี้เดี๋ยวเพชรก็จะตัดอีกแต่เพชรรอหน่อยนึงนะครับรอพอให้เขาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับเขาพุ่งทะยานขึ้นนิดนึงเพราะถ้าสมมุติอย่างเงี้ยเราตัดเขาเนี่ยนะครับอย่างดีเหมือนกิ่งด่างเนี่ยนะครับเราก็ได้แค่ ต้นเดียวนะครับถ้าตัดนะก็ได้แค่กิ่งเดียวนะของเพชรเนี่ยไม่นิยมตัดแบบท่อนแบบถี่ๆมากนะเพื่อนๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้เขาสูงมาหน่อยนึงอ่ะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้กิ่งที่ยาวขึ้นถ้ากิ่งยาวพอประมาณเนี่ยเราก็สามารถที่จะ แบ่งจากกิ่งนึงเนี่ยตัดออกมานะครับแล้วก็ตัดท่อนกลายเป็น2กิ่งได้นะครับนั่นคือการเร่งทำจำนวนนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับถ้าเราตัดยิ่งเราตัดบ่อยอ่ะเพื่อนๆพวกนี้เขาจะดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดแล้วก็จะเร่งออกลูกออกหลานนะครับเหมือนกับที่เราเลี้ยงพืชทั่วๆไปเนี่ยเพื่อนๆเขาก็จะ แตกกิ่งมากขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าจากที่เราตัดถ้าสมมุติว่ามีแค่กิ่งเดียวจะขยายเป็น2 2เป็น4 4เป็น8นะครับจะขยายเป็นเพิ่มเป็นทวีคูณเลยเพื่อนๆนะครับนั่นหมายความว่า ตัดเถอะเพื่อนๆนะครับใครที่เร่งทำจำนวนอะไรก็แล้วแต่อันนี้กล้องจะสั่นๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าเพชรเนี่ยไม่ได้ตั้งขากล้องนะครับเนี่ยกิ่งเนี่ยก็เป็นกิ่งที่เพชรชอบมากเลยนะเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เป็นกิ่งที่ด่างแล้วก็นอกจากด่างแล้วนะเขาออกสองแง่งเลยเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะ เนี่ยบังเนี่ย เห็นไหมครับออกกิ่งซ้ายกับกิ่งขวาเนี่ยรอให้เขาโตอีกนิดนึงนี่ซ้ายนี่ขวาเห็นไหมเพื่อนแค่กิ่งนี้กิ่งเดียวได้2กิ่งด่างแล้วครับรออีกนิดนึงก็ให้เขาพอแข็งแรงเนาะแล้วคือถ้าสมมุติว่าเราได้กิ่งพันธุ์ที่แข็งแรงเนี่ยเขาจะฟื้นตัวเร็วแล้วก็โตเร็วและกิ่งนั้นก็สามารถที่จะพอเปลี่ยนไปย้ายลงกระถางใหม่เป็นต้นใหม่เนี่ยเราก็สามารถตัดอีกได้ต่อเพื่อนๆนะครับกิ่งที่เราไปลงใหม่เนี่ยก็กลายเป็นต้นตั้งแม่นะครับที่เราสามารถที่จะทำเป็นแม่พันธุ์ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้นะครับก็เพชรจะมา เรียกว่ามาพูดคุยดีกว่าเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เพชรเลี้ยงเจ้าฟิโลเดนดรอนด่างมาเนาะนะครับแล้วก็เนี่ยเราก็อยากจะขายเพื่อนก็เน้นทำจำนวนนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยรอรอรอไปเรื่อยๆเพื่อให้เขาแตกจากต้นเดิมนะครับแล้วก็บางทีรออาจจะอยู่ในขาลงนะครับต้องขายราคาถูกๆหรือเซลล์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพชรก็มันก็เป็นข้อเสียเปรียบนะเพื่อนๆนะครับดังนั้นเร่งทำจำนวนดีกว่าครับเพื่อนๆไม้ตัวไหนอยู่ในขาขึ้นนะครับกำลังขายได้แล้วก็ถ้าทำจำนวนได้เราก็ควรทำนะเพื่อนๆนะครับวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่เพชรแนะนำเลยนะครับตัดเลยครับเพื่อนๆอย่าไปเสียดายอย่าไปเสียใจนะครับแล้วเขาก็จะให้กิ่งใหม่ที่เยอะมากๆแล้วก็จะเป็นทรงพุ่มแล้วเดี๋ยวเราก็สามารถตัดต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ไปปลูกนะครับขยายอย่างเช่นเนี่ยต้นนี้เพชรซื้อมาตอนแรกประมาณ ตอนนั้นรู้สึกว่าประมาณ 3,000 3,500 เพื่อนๆนะครับตอนที่ว่าแรกๆที่เขาเริ่มชอบเริ่มหันมาให้ความสนใจจากเจ้าฟิโลเดนดรอนด่างนะเพื่อนๆนะครับซื้อมาประมาณสัก 6 เดือนได้แล้วเพื่อนๆนะครับช่วงนั้นกำลังฮิตเลยนะครับตอนนี้ก็ยังราคาสูงอยู่นะครับเพื่อนๆใครที่จะเร่งทำจำนวนเนี่ยทำเลยนะครับตอนนั้นเพชรก็เลี้ยงเหมือนทั่วไปนี่แหละแบบว่าไม่อยากจะตัดนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจตัดนะครับจากที่แบบเอ้ยได้มา1ต้น 3,500 ตอนนี้เพชรขายคุ้มแล้วเพื่อนๆเพราะขายไปหลายต้นแล้วครับไม่ต้องขายแพงมากแค่กิ่งนึงเนี่ยขายไปประมาณ1,000 กว่าบาทเนี่ยเพื่อนๆคราวที่แล้วก็แยกได้8กิ่งนะครับแต่จะมีอยู่ประมาณ4กิ่งที่เป็นด่างอยู่นะครับส่วนอีก4กิ่งที่เหลือเนี่ยนะครับเป็นเขียวแล้วก็ ได้กิ่งกลับใจ1กิ่งเพื่อนๆที่กลับใจมาเป็นด่างอีกรอบหนึ่งนะครับก็ถือว่าได้เพิ่มเป็น5กิ่งนะครับตอนนั้นก็ได้เยอะนะเพื่อนๆขายกิ่งหนึ่งไม่ต้องมากมายประมาณ 1,500 นะครับหรือว่าพันต้นๆเราก็ได้5กิ่งนั้นก็ 5-6 พันแล้วเพื่อนๆต้นแม่แค่ 3,500 นะครับเห็นไหมนี่ตอนนี้ ผ่านไป1เดือนหลังจากแยกกิ่งเนี่ยต้นแม่ของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราเนี่ยได้อีกเยอะแยะมากมายอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะการเลี้ยงไม้เนี่ยเพชรจะชอบเลี้ยงประเภทพวกนี้แหละครับสายฟิโลสายซินโกเนียมมันจะ เพาะพันธุ์ได้ง่ายแล้วก็จะเติบโตเร็วครับเพื่อนๆนะครับเป็นไม้ที่เหมาะกับการทำเงินมากๆนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เพชรก็ขออัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับได้สัมผัสกับตาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเพชรจะทำลงคลิปอะไรเพื่อนๆดูต่อฝากกดติดตามด้วยนะครับจะมีเทคนิคดีๆอะไรต่อไปคลิปอะไรดีๆต่อไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่ไปยาวๆกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับฝากด้วยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับขอปิดด้วยภาพเจ้าฟิโลเดนดรอน สวยมากๆครับเพื่อนๆแล้วก็ ขี้โม้มากนะครับหลังจากที่วันนั้นเราก็ได้เอาใบเขียวออกไปบ้างแล้วนะเพื่อนๆก็เลยมีใบด่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับปุ่มก่อนหน้านี้ใบเขียวเยอะมากแล้วก็เพชรตัดทิ้งไปแล้วบ้างนะครับก็เหลือ เป็นใบด่างหลักๆก็จะขึ้นมามีหลายใบที่เผือกครับบางใบก็เผือกเนี่ยจะเน่าง่ายครับเนี่ยโดนน้ำบ่อยๆตอนนี้ก็เน่าไปหลายใบละ2ใบแล้วเนี่ย โอเคครับจบจริงๆแล้วนะครับขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ